วันนี้เรามาล่องเรือ
ลงเรือแล้วนะคะตอนนี้
นะ
อืมสวยงาม
สวยงามมาก
สวยไหมคะพี่น้องล่ะสวย
สวยมากดูสิ
สวยงาม ยายไม่ทุ่งว่าชนนายบนะยายนะ <laughs> ยายกระยับนะเออเราไม่สูงเราไม่สูงพอ
เราเป็นคนไม่สูง
อืม บรรยากาศดีงาม
Ce pont fut dédié à l'alliance franco-russe.
สวยงามเมืองปารีส
The modern-style charm of a metallic structure adorned with stone and bronze sculptures. The bridge was dedicated
ดีใจนะได้เจอยายไปเมืองไทยก็ได้เจอมาปารีสก็ได้เจอ
คนนั้นเขาก็ตามมาจะมาถ่ายรูป
อืม อืม
Este puente,
เอตัน
franco-rusa,
เอตันชอบไหมครับ อ๋อเอตันก็ชอบ สวยมากเลย ยายจะเดินท่าไหนก็ได้นะยายนะ เนี่ย เรือตั้งลำวันนี้เป็นของเราไม่ใครมายืนตรงนี้เรายืนคนเดียว
现代风格极富魅力，金属桥身装饰着英国的石雕和青铜雕塑，它是为纪念法俄结盟而建。
โอ้ยสวยจังเลย บรรยากาศดีดี
บรรยากาศพอดีพอดีเนาะ
พอดีเลยยายสวย มาปารีสต้อง มาลงเรือนะคะ ถ้าไม่ลงเรือก็ยังไม่ถึงปารีสค่ะ เพื่อนเพื่อนมานะ อยากมาเที่ยวติดต่อได้นะ กัญญาพาเที่ยวเองค่ะ
Une partie résidentielle de la capitale.
ท่านเห็นนมไหมโน่นนม
À tribord se trouve le ministère français des Affaires étrangères, plus connu sous le nom de Quai d'Orsay.
To starboard, you can see the French Ministry of Foreign Affairs,
จุ๋ม ได้แล้วมั่งรวบนี้
better known as the Quai d'Orsay.